18,000 บาทค่ะ ท่านใดที่กำลังตามหาไปใช้งานอยู่นะคะ ทุกท่านมาแล้วค่ะ เครื่อง 2.4Q ตัวท็อปนะคะ มี cruise control ค่ะ ประหยัดมากๆ กิโลละบาทติดตั้งแก๊ส LPG มานั่นเองนะคะ นี่ก็คือสาเหตุของความประหยัดนะคะ ที่รถคันนี้ประหยัดมากๆค่ะทุกท่าน ภายในเรียบหรูดูแพงนะคะ ทุกท่านเรียบหรู VIP กันเลยทีเดียวเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ ซึ่งมีออปชันที่คุ้มค่าทันสมัยนะคะ แม้เวลาจะผ่านไปแต่ตอนนี้ยังไม่ตกยุคกันเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน เบาะหนังในโทนของสีครีมนะคะ ตัดกับลายไม้สวยๆ กระจกเป็นไฟฟ้ามีแอร์ช่องด้านหลังด้วยนะคะ สวยงามตามรูปค่ะทุกท่านซื้อไปใช้งานได้สบายนะคะ สีสันก็มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ โดยรวมแล้วไม่เยอะค่ะทุกท่านใช้งานได้ปกติน้ำไม่ดันควันไม่มีนะคะ แต่รถคันนี้นะคะก็จะมีการแจ้งเปลี่ยนเครื่องยนต์มาให้นะคะ เป็น 2.4Q ตรงรุ่นแจ้งลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ ไปใช้งานกันได้ยาวๆได้เลยค่ะ เอกสารชุดโอนมีครบนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ สนใจติดต่อนัดหมายโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ คันนี้เขาขายเงินสดอย่างเดียวค่ะทุกท่าน ไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ถ้าสนใจต้องไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ถูกใจขับกลับบ้านได้เลยนะคะ ไม่ถูกใจไม่เป็นไรค่ะ เสียแต่ค่าน้ำมันนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ